สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย คลิปนี้ช่วงแรกฝากช่วยกันกด Subscribe ใน channel ต้องซุยกันก่อนนะครับ มุ่งสู่ 40,000 sub ไปด้วยกันกับผมต้องภานุวัฒน์นะ คลิปนี้ช่วงแรกก่อนอื่นนะครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับขอนแก่นยูไนเต็ดกันก่อน ที่คว้าตั๋วเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก 1 เป็นทีมสุดท้ายได้สำเร็จนะครับ หลังจากนัดเพย์ออฟรอบชิงเนี่ยพวกเขาสามารถเอาชนะนครปฐมด้วยการดวลจุดโทษ แล้วก็ตีตั๋วเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก 1 ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ คือผมได้ดูเกมนี้บอกเลยว่าสนุกจริงๆนะทั้ง 2 ทีมเล่นกันได้อย่างสูสีนะครับ ก่อนเกมนี้จะเริ่มขึ้นอย่างที่ทราบว่าขอนแก่นยูไนเต็ดได้เปรียบ เพราะนัดแรกเนี่ยพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะนครปฐมมาก่อน 2-1 เกมนี้พวกเขาเนี่ยขอแค่เสมอก็จะสามารถได้เลื่อนชั้นสู่ไทยลีกแล้วนะครับ ส่วนนครปฐมไม่มีทางเลือกต้องชนะเท่านั้น ซึ่งเกมเนี้ยสูสีจริงๆ ขอนแก่นนะครับ ก็มาดีเล่นเกมรับได้อย่างเหนียวแน่นก่อนมาได้ประตูออกนำจากเปาโลคอลาโดนะ แต่จุดเปลี่ยนเกมนี้ก็เกิดขึ้น เมื่อขอนแก่นยูเนี่ยต้องเหลือผู้เล่น 10 คนทำให้นครปฐมเล่นง่ายขึ้นแล้วก็บุกกันหน่ำอย่างหนักเลยนะครับ ก่อนจะมายิงคืน 2 ลูกรวด จบเกมชนะ 2-1 ทำให้ต้องต่อเวลานะครับ เพราะประตูได้เสียเท่ากัน แต่ช่วงต่อเวลาพิเศษเนี่ยนครปฐมนะครับไม่สามารถทำได้เองนะ ทั้งที่เหลือผู้เล่นเยอะกว่าขอนแก่นตั้งนาน สุดท้ายต้องดวลจุดโทษ และเป็นขอนแก่นที่ยิงได้อย่างแม่นยำกว่าเอาชนะไปได้ แล้วก็ตีตั๋วเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก 1 นะครับ คนยิงลูกสุดท้ายของขอนแก่นอย่างวรากรทองใบนี่คนนี้เด็กปั้นจากชลบุรี FC นะครับ บอกเลยใจน้องคนนี้โคตรได้นะครับ กล้ายิงถือว่าสุดยอดแล้ว ยิงเข้านี่สุดยอดกว่า ผมเห็นเด็กคนนี้เนี่ยเล่นมาตั้งแต่ฟุตบอลนักเรียนนะครับ เป็นตัวรุกที่น่าจับตามองอีกหนึ่งคน และอีกอย่างการยิงจุดโทษ คนสุดท้ายเนี่ยเป็นวรากรทองใบเขาไปขอจากทางฝั่งทีมงานสตาฟโค้ชของขอนแก่นเลยนะครับ และเขาบอกว่าเขามั่นใจมากที่จะยิงเข้า และแน่นอนครับ อายุยังไม่เยอะแต่ยิงได้ขนาดนี้เนี่ยเรียกได้ว่าจิตใจเขาค่อนข้างนิ่งจริงๆสำหรับวรากรทองใบนะครับ โดยรวมแล้วขอนแก่นปีนี้พวกเขาสมควรเลื่อนชั้นนะ เพราะทำได้ดีจริงๆ หลังจบเกมเนี่ยโอ้โหนักเตะก็ร้องไห้กับความสำเร็จที่ออกมากันแบบมากมายนะครับ ก็ยินดีกับขอนแก่นด้วย และผมก็ได้ดูไลฟ์สดหลังจบเกมที่ขอนแก่นยูเนี่ยตีตั๋วเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก 1 นะ คนดู 3-4 หมื่นครับ และที่น่าสนใจก็คือโค้ชบอสปฏิพัฒน์รอบรู้ก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะครับ เข้ามาในช่วงที่ทีมโมเมนตัมไม่ค่อยดี โอกาสเลื่อนชั้นน้อยลงนะตอนนั้น จากที่ 2 ตกลงมาเรื่อยๆ แต่สุดท้ายโค้ชบอสเข้ามาก็รวมใจนักเตะขอนแก่น กลับมาได้สำเร็จจนเลื่อนชั้นได้ต้องปรบมือให้เขาจริงๆนะครับ ซึ่งปีหน้าขอนแก่นยูไนเต็ดน่าสนใจ เพราะแฟนบอลของพวกเขาเยอะมากๆนะครับ เล่นในบ้านเนี่ยสนามแตกแทบทุกนัดนะ ขณะที่นักเตะหลายๆคนก็ น่าจะได้เล่นไทยลีกต่อแน่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสุวิทย์ไปพรมราชอันนี้เป็นแบ็กซ้ายจอมขยันเป็นตัวชูโรงเลยน้องชายของผมแล้วก็มีเปาโลคอลลาโดนะ รวมถึงโคโบนะคนนี้ก็เป็นนักเตะอีกหนึ่งคนที่อยู่กับวงการฟุตบอลไทยมาอย่างยาวนานนะคือนักเตะเหล่านี้คือซูเปอร์สตาร์ของขอนแก่นซึ่งเชื่อว่าทีมก็น่าจะรั้งไว้อยู่หมดนะครับถือว่าเป็นทีมน่าจับตามองจริงๆนะสำหรับขอนแก่นยูไนเต็ดทีมนักสู้แท้จริงนะครับหลังจากก่อนหน้านี้พวกเขาเนี่ยเคยถูกปรับตกชั้นไปเล่นไทยลีก 4 แต่สุดท้ายก็ใช้เวลาไม่กี่ปีก็เลื่อนชั้นสู่ไทยลีก 1 ได้สำเร็จแฟนบอลพร้อม support เต็มที่แน่นอนสำหรับขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับก็สรุปทีมที่เลื่อนชั้นสู่ไทยลีกปีหน้าก็จะมีหนองบัวพิชยะเชียงใหม่ยูขอนแก่นยูบอกเลยแต่ละทีมพร้อมทุ่มงบไม่อั้นนะครับ และอย่างเป็นทีมต่างจังหวัดด้วยแฟนคลับเพียบแน่ๆเวลาเล่นในบ้านเนี่ยโอ้โหเชื่อว่าแฟนบอลจะมาให้กำลังใจเยอะแน่ๆในไทยลีกปีหน้าผมบอกเลย3ทีมนี้น่าจะขึ้นมาเขย่าไทยลีกได้นะครับและต้องดูว่าพวกเขาจะมีการเสริมทัพเยอะขนาดไหนด้วยขณะที่นครปฐมยูไนเต็ดของโค้ชธงธงชัยสุโกกีกันหน่อยก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับเพราะรูปแบบการเล่นของนครปฐมค่อนข้างดีมากๆแต่ทว่าในนัดชิงชนะเลิศพวกเขาเหมือนจะเล่นไม่เป็นธรรมชาตินะอย่างเกมแรกอะที่เจอขอนแก่นอยู่ดีๆก็ไปตั้งเกมรับสุดท้ายก็โดนยิงประตูและเกมต่อมาเนี่ยเขาก็มีผู้เล่นมากกว่าขอนแก่นและในช่วงท้ายเกมเนี่ยก็กำลังได้ลุ้นประตูหลายๆครั้งแต่พอช่วงต่อเวลาเนี่ยเหมือนจะเพลาเกมบุกลงไปสำหรับนครปฐมสุดท้ายก็ยิงจุดโทษไม่ได้ก็ทำให้ต้องอยู่ไทยลีก 2 ต่อนะครับซึ่งผมยังมั่นใจนะถ้าเกิดนครปฐมยังสามารถรักษาทีมชุดนี้ได้ต่อในฤดูกาลหน้าและโค้ชธงทำทีมต่อเชื่อว่านครปฐมก็จะเป็นทีมเต็งเลื่อนชั้นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นไทยลีก 2 ปีหน้าสนุกแน่ก็ขอแสดงความเสียใจกับแฟนบอลนครปฐมด้วยปีหน้าว่ากันใหม่นะครับส่วนแฟนบอลขอนแก่นยูไนเต็ดพวกคุณดีใจได้สุดเสียงเลยนะครับปีหน้าได้เล่นฟุตบอลไทยลีกเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องไทยลีก 2 ที่มาพูดคุยกันสั้นๆครับ ขยับไปพูดถึงเรื่องของพี่เจชนาธิปกันหน่อยพี่ชายที่น่ารักของผมนะครับเกมล่าสุดในศึกฟุตบอลเจลีกก็จัด1แอสซิสต์ในเกมที่คอนซาโดเล่ซัปโปโรเปิดบ้านเอาชนะเวลกาตะเซนได2-1 เก็บ3แต้มสำคัญนะครับทำให้ตอนนี้ซัปโปโรเนี่ยหายใจสะดวกขึ้นมากๆนะครับเกมที่ผ่านมาน่าสนใจมากๆเพราะพี่เจชนาธิปลงเล่นฟุตบอลเจลีกครบ100นัดเป็นที่เรียบร้อยมันเป็นอะไรที่สุดยอดอย่างมากผมบอกเลยนะครับการที่นักฟุตบอลไทยคนหนึ่งจะยืนระยะในฟุตบอลเจลีกลีกอันดับหนึ่งของเอเชียได้ 4-5 ปีและลงเล่นครบ100นัดพี่เจคือสุดยอดจริงๆนะครับเขาเจ๋งมากๆเพราะฟุตบอลเจลีกเนี่ยมันพัฒนาอยู่ตลอดคุณจะได้เห็นนักเตะดาวรุ่งฝีเท้าดีของวงการฟุตบอลญี่ปุ่นขึ้นมาอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นตัวพี่เจเองเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะหยุดพัฒนาได้เลยซึ่งพี่เจเนี่ยบอกหลังจบเกมที่ซัปโปโรชนะเซนไดได้อย่างน่าสนใจเขาบอกว่า ก็ดีใจที่เล่นครบ100นัดในเจลีกเกมเจอเซนไดเป็นเกมที่ยากและการที่เล่นเจลีก100นัดไม่มีนัดไหนที่ง่ายเลยต้องใส่เต็มที่ทุกนัดที่ลงเล่นก็ happy ที่ทีมคอนซาโดเล่ซัปโปโรได้รับชัยชนะมาและพี่เจเนี่ยยังได้กล่าวถึงจังหวะจ่าย killer pass ให้กับโอกาชิวะหลุดไปยิงพี่เจก็บอกว่าจังหวะนั้นคือเขารู้อยู่แล้วว่าโอกาชิวะเป็นคนที่วิ่งช่องดีส่วนตัวเนี่ยก็ชอบจ่ายบอลแบบนี้อยู่แล้วถ้ามีโอกาสและโอกาชิวะวิ่งตามช่องเขาจ่ายทะลุช่องแน่นอนก็ยินดีกับน้องโอกาชิวะที่ยิงได้และดีใจกับตัวเองที่เพิ่มสถิติแอสซิสต์ขึ้นมาได้อีกและพี่เจก็กล่าวทิ้งท้ายก็บอกว่าวันนี้ทีมซัปโปโรสู้ได้ดีกระหายที่อยากจะคว้าชัยสุดท้ายทีมก็ได้3แต้มเขามีความสุขมากๆนะครับ สถิติของพี่เจในเจลีกผมมีมาฝากกันด้วยตั้งแต่ฤดูกาล 2017 จนถึงปัจจุบันเนี่ยฤดูกาล 2017 พี่เจไปในช่วงเลก 2 ลงเล่นไป 16 นัด 1 แอสซิสต์นะครับฤดูกาล 2018 เนี่ยลงเล่น 30 นัด 8 ประตู 2 แอสซิสต์ติดทีมยอดเยี่ยมของฟุตบอลเจลีกเป็นฤดูกาลที่เขามีฟอร์มการเล่นที่พีคที่สุดนะฤดูกาล 2019 ลงเล่น 28 นัด 4 ประตู 7 แอสซิสต์ฤดูกาล 2020 ลงเล่น 18 นัด 1 ประตู 5 แอสซิสต์ฤดูกาลนี้เจ็บยาวถ้าใครจำได้ แล้วก็ฤดูกาลปัจจุบันนะครับ 8 นัด 1 ประตู 2 แอสซิสต์นะ100 นัดผ่านไปแล้วตอนนี้สำหรับพี่เจก็เหลือในส่วนของ trophy แชมป์ซึ่งก็ถือว่าเป็นงานที่ยากและต้องยอมรับว่าคุณภาพทีมซัปโปโรเมื่อเทียบกับทีมอื่นๆยังเป็นรองมากๆเห็นได้ชัดตัวพี่เจเนี่ยก็ปั้นเพื่อนในทีมเยอะแต่มักจะทำกันไม่ได้นะครับแต่ผมเนี่ยยังอยากเห็นพี่เจชูถ้วยแชมป์ในฟุตบอลเจลีกสักรายการก็รอดูว่าจะได้ไหมแต่ผมก็เชื่อว่าคำว่าฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้และหวังว่าพี่เจจะทำได้ครับ ขณะที่พี่อุ้มธีราทรกันหน่อยเกมล่าสุด comeback กลับมาเป็นตัวจริงให้กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสในศึกฟุตบอลเจลีกได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังหายเจ็บและกลับมาฟิตเต็มร้อยแล้วพี่อุ้มกลับมาคราวนี้เล่นเกมรุกมันกว่าเดิมอีกเกมล่าสุดมารินอสไล่ถล่มโยโกฮาม่า FC ขาด105-0 พี่อุ้มเล่นโคตรเนียนเล่นดีจริงๆนะครับคือถ้าใครได้ดูมารินอสตอนพี่อุ้มเจ็บเนี่ยทีมจะขาดมิติโดยเฉพาะลูกทะลุช่องทำให้เกมรุกในช่วงนั้นของมารินอสดูตื้อๆไปเห็นได้ชัดเมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ยยิงคู่ต่อสู้ยากมากแต่พอเดือนนี้ได้พี่อุ้มกลับมาลงเล่นทำให้เกมริมเส้นของมารินอสไหลลื่นขึ้นจริงๆนะครับทั้งลูกคอสและจังหวะเติมผมชอบจังหวะการจ่ายบอลเลียดริมเส้นของพี่อุ้มอันนี้คือ signature นะครับเขาจ่ายได้แม่นจริงๆปีกที่เล่นกับพี่อุ้มเนี่ยขอบอลยังไงก็ได้บอลสวยๆตลอดบอกเลยว่าพี่อุ้มเนี่ยเป็นนักเตะคนสำคัญของมารินอสจริงๆเป็นคนคอยออกบอลชั้นดีประจำทีมตอนนี้มารินอสนะครับไม่แพ้ใครมา9เกมและเตะน้อยกว่าอันดับ1และ2อย่างฟอนตาเล่กับนาโกย่าถึง2นัดถ้าเก็บใช้ได้หมดก็ลุ้นหัวตารางได้เลยครับหลังจบเกมที่ผ่านมาพี่อุ้มเขาได้บอกว่าก็ดีใจที่ทีมสามารถเก็บ3แต้มได้ก็ต้องชมเพื่อนร่วมทีมทุกคนที่ช่วยกันเล่นและก็คว้า3แต้มสำคัญให้กับแฟนบอลขอขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์ในเกมนี้อย่างเยอะมากๆหวังว่าแฟนบอลจะ happy และมีความสุขที่ทีมสามารถเอาชนะในเกมดาร์บี้แมตช์ของเมืองโยโกฮาม่าได้ นอกจากนี้ครับผู้สื่อข่าวญี่ปุ่นยังถามถึงพี่อุ้มว่าชอบจังหวะการจ่ายบอลจังหวะไหนของตัวเองมากที่สุดพี่อุ้มเขาบอกได้ดีเขาบอกว่าเขาไม่รู้เหมือนกันแต่เขาเนี่ยก็จะพยายามเล่นตามแท็กติกของทีมเล่นตาม follow แท็กติกของบอสอังเก้มากกว่า เขาไม่ได้โฟกัสผลงานส่วนตัวเป็นหลักเขาพยายามทำให้ทีมเล่นง่ายที่สุดและมีชัยชนะทุกครั้งที่ลงแข่งเท่านั้นเองนะครับอันนี้เป็นคำพูดของพี่อุ้มธีราทรนะปีนี้มารินอสน่าสนใจอย่างมากครับตัวต่างชาติถือว่าเริ่มปรับตัวได้ดีขึ้นนะเอลแบร์เล่นดีอยู่นะมาโกสจูเนียร์ก็มาตรฐานสูงขณะที่เซล่าก็ลงเล่นเกมแรกยิงได้เลยส่วนนักเตะญี่ปุ่นอย่างพวกไดเซนมาเอดะก็พีคต่อเนื่องเช่นเดียวกับอาโดโอไนวูคนนี้ก็ยิงประตูได้ตลอดนะครับทำให้มารินอสในฤดูกาลนี้ลุ้นยาวๆเชื่อว่าแฟนฟุตบอลไทยก็ตามเชียร์พี่อุ้มแล้วก็มารินอสแบบเต็มที่แน่นอนครับแล้วก็หลังจบเกมที่ผ่านมาเนี่ยสื่อญี่ปุ่นนะครับต่างให้คะแนนนักเตะไทยอยู่ในเกณฑ์ที่สูงทั้งนั้นพี่อุ้มเนี่ยได้ 6.5 นะครับเขาบอกว่าการออกบอลแต่ละครั้งของพี่อุ้มเนี่ยทำให้มารินอสได้เปรียบแล้วก็ทำให้เพื่อนร่วมทีมเล่นง่ายส่วนพี่เจชนาธิปได้ 7เขาบอกว่าเวลาบอลอยู่ที่ชนาธิปเนี่ยสามารถสร้างสรรค์เกมได้ดีมากโดยเฉพาะครึ่งหลังในเกมที่ชนะเซนไดนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของนักฟุตบอลไทยในเจลีกที่ผมนำมาฝากกันปิดท้ายกันที่เรื่องของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกันหน่อยนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมฮองอัญญาลายทีมจ่าฝูงในศึกฟุตบอลวีลีกเวียดนามที่ยังคงพาทีมโชว์ผลงานได้อย่างสุดยอดอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดก็พาทีมเอาชนะสโมสรอันยาง FC ทีมบ๊วยในศึกฟุตบอลวีลีก 2 ในฟุตบอลถ้วยแบมบูแอร์เวย์เนชั่นคัพ 2021 รอบแรกด้วยสกอร์ 2-1 นะครับทำให้โค้ชซิโก้และฮองอันเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จโดยจะเข้าไปพบกับ SSB ดานังนะซึ่งเกมนี้ผมได้ดูอยู่ต้องบอกว่าแฟนบอลฮองอันแฟนบอลโค้ชซิโก้มีเสียวเพราะว่าฮองอันเนี่ยโดนขึ้นนำไปก่อนแต่สุดท้ายนะครับก็กลับมาเก็บชัยชนะได้ในช่วงท้ายเกมคือเกมนี้โค้ชซิโก้ได้มีการส่งผู้เล่นสำรองลงเยอะ ก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งแต่จังหวะจบสกอร์ไม่ดีนะครับจนโดนนำเนี่ยเขาต้องส่งพวกนักเตะตัวจริงลงไปปรากฏว่าก็ทำได้ดีนะครับซึ่ง จุดเนี้ยโค้ชซิโก้บอกว่านี่คือบทเรียนสำคัญของผู้เล่นฮองอันยาลายเลยโค้ชซิโก้เขาบอกว่าเกมกับอานยางเนี่ยแน่นอนก็มีเสี่ยวเหมือนกันเพราะอานยางทำประตูได้ก่อนและเล่นได้ดีมากมันเป็นประสบการณ์สำหรับผู้เล่นที่เป็นตัวสำรองของฮองอันเกมนี้เขาต้องการให้ผู้เล่นสำรองได้เล่นมากขึ้นไม่มีเกมไหนที่ง่ายถ้าใครคิดว่าเกมนี้เป็นเกมที่ง่ายถือว่าผิดฮองอันตั้งเป้าที่จะชนะเสมอแต่ฟุตบอลก็ต้องแพ้นั่นคือฟุตบอลนะครับอันนี้เป็นคำพูดของโค้ชซิโก้นอกจากนี้โค้ชซิโก้เขาบอกอีกว่าตอนนี้สโมสรฮองอันนะครับมีผู้เล่น 26 คนตอนนี้เขากำลัง rotation นักเตะเพื่อให้นักเตะเนี่ยมีความสามารถเท่ากันระดับเดียวกันนั่นคือความสมดุลระหว่างผู้เล่นสำรองและผู้เล่นตัวหลักและเขาคิดว่าแฟนบอลฮองอันเข้าใจว่าทำไมเขาถึง rotation ทีมในเกมนี้แล้วก็ยอมแล้วความแตกต่างของผู้เล่นอาจจะมีเหมือนกันแต่เขาอยากให้ผู้เล่นสำรองเนี่ยยกระดับฝีเท้าขึ้นมาเล่นเป็นตัวจริงให้ได้ เพราะว่าการที่จะเป็นแชมป์ฟุตบอลวีลีกหรืออะไรต่างๆเนี่ยทีมต้อง perfect ทั้งทีมนะครับอันนี้เป็นคำพูดของโค้ชซิโก้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งสำคัญของโค้ชซิโก้เหมือนกันนะครับเกือบที่จะตกรอบแล้วนะแต่ยังดีนะครับที่ผมว่าตั้งแต่ฮองอัญญาลายตั้งแต่โค้ชซิโก้เข้ามาคุมทีมเนี่ยเขามี DNA ของการอยากจะเป็นผู้ชนะเขาวิ่งไม่หมดนะครับตลอด 90 นาทีแล้วก็ช่วยกันเล่นจนสุดท้ายนะครับสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้และผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้หลังจากนี้เชื่อว่าโค้ชซิโก้คงทำงานหนักมากขึ้นแน่นอนนะครับเพราะหลายทีมจ้องจะล้มฮองอัญญาลายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นฮองอัญญาลายต้องยกระดับขึ้นไปกว่านี้ให้ได้เยอะๆก็คอยดูนะครับว่าโค้ชซิโก้เนี่ยจะพาฮองอัญญาลายไปถึงไหนนะจะเป็นแชมป์ทั้งฟุตบอลถ้วยและฟุตบอลวีลีกเลยหรือเปล่าอันนี้ก็น่าติดตามก็เป็นเรื่องราวของโค้ชซิโก้สั้นๆที่นำมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่แฟนบอลชาวไทยก็ได้ติดตามก็ถือว่าเสี่ยวเหมือนกันนะแต่ยังดีที่เอาตัวรอดได้นะครับส่วนแฟนบอลเวียดนามเนี่ยเท่าที่ผมเห็นคอมเมนต์เขาบอกว่า เกมนัดนี้ฮองอันมีเสียวแต่ความเป็นผู้ชนะของฮองอันก็มีเยอะเช่นเดียวกันอันนี้เป็นคอมเมนต์แฟนบอลเวียดนามนะครับแล้วเขาก็ชื่นชมว่าตั้งแต่โค้ชซิโก้มาเนี่ยผู้เล่นฮองอันทำได้ดีจริงๆและมี DNA ของการเป็นผู้ชนะอันนี้เป็นคอมเมนต์เวียดนามที่ผมมาอ่านให้ฟังก็ประมาณนี้นะครับโดยโปรแกรมนัดต่อไปของฮองอันเนี่ยจะบุกไปเยือนทางฝั่งของทันเฮาในศึกฟุตบอลวีลีก 1 วันพุธที่ 28 เมษายนเวลา 5 โมงเย็นก็อย่าลืมติดตามกันนะครับก็ครบถ้วนนะครับสำหรับเนื้อหาสาระในคลิปนี้ของ Channel ต้องซุยหวังว่าแฟนๆจะชอบกันและที่สำคัญอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน Channel ต้องซุยมุ่งสู่ 40,000 ซับไปด้วยกันกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ